สามองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้การทำ RelexSMILE มีประสิทธิภาพคืออะไรบ้าง เรามาติดตามกันเลยนะคะ สามองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้การทำ RelexSMILE มีคุณภาพ อย่างแรกเลยก็คือว่าคนไข้ต้องให้ความร่วมมือค่ะ คนไข้ต้องให้ความร่วมมือในการเตรียมตัวตัวเอง ศึกษาวิธีการ ศึกษาว่าตัวเองจะทำยังไงในตอนที่ผ่าตัดที่จะทำให้จ้องนิ่งได้ดี ที่สำคัญคือร่วมมือปฏิบัติตามหลังการรักษาให้ถูกต้อง เช่น ขยันหยอดน้ำตาเทียม เลี่ยงการโดนน้ำในช่วง ห้า วันแรก หยอดยาสม่ำเสมอ อันนี้ต้องทำให้ได้นะคะ ข้อที่สองค่ะ ก็คือเครื่องมือที่ดีได้มาตรฐาน ที่สำคัญคือได้รับการดูแลเป็นอย่างดี well maintenance อันนี้เป็นหัวใจเลย เหมือนรถนะคะ เราใช้แล้วเราก็ต้องดูแล maintenance ให้พร้อมใช้งานได้มีประสิทธิภาพตลอดเวลา และข้อสามที่สำคัญมากๆเลยก็คือทีมผู้รักษาซึ่งประกอบด้วยคุณหมอ คุณพยาบาล ผู้ช่วยพยาบาล ทีมเลขา และทีมเจ้าหน้าที่ที่ดูแลพวกเราทุกคนที่ต้องทำงานร่วมกันเป็นอย่างดี มีมาตรฐาน การวัดสายตาได้แม่นยำ การรู้วิธีการ RelexSMILE และรู้ว่าจะต้องดูแลคนไข้อย่างไร รู้ว่าอาการเหล่านี้เป็นอาการที่ไม่พึงประสงค์ที่ถ้ารอแล้วก็ดีได้ และนี่คือสามสิ่งที่ทำให้ผลลัพธ์ของการทำ RelexSMILE ออกมามีประสิทธิภาพค่ะ